จริงๆ ถ้าให้เล่นตอบไอติมมันก็คือ Happy Product มันเป็น Product ที่แบบทำให้คนมีความสุขทำให้คนยิ้มได้แบบทุกเพศทุกวัย
ผมว่ามันเป็นเซตที่ generate conversation ได้ดี มันมีความตั้งใจเล็กๆที่แบบผมอยากให้คนซื้อเซตไปกินกับกลุ่มเพื่อน มันจะขำมาก มันจะมีบางรสที่เราแบบอะไรของมึงทำมาได้ยังไง ไม่มีทางที่คนหนึ่งคนจะชอบกิน 9 รส แล้วพอกินแบบเนี้ยเขาจะเล่ากันว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนสมัยเด็กๆเรากินแบบอย่างเงี้ยมันคุ้นมาก มันยิ่งทำให้บทสนทนาในการกินไอศครีมเราอะมันเป็นมากกว่าไอศครีมละ
ตอนที่ไปเสนอไม่มีการเปิดเผยรสชาติใดๆไม่รู้เลยอะค่ะ
ตอนเซ็นสัญญาเขาไม่รู้นะครับว่าเราจะทำอะไรให้เขา
ตอนแรกสอบขอนแก่นนะ develop เป็นแหนมด้วยค่ะ โรซ่ายังเคยคิดจะเอาปลากระป๋องมาทำเลยค่ะ
ความคิดแรกของผมเลยคือแบบบ้าไปแล้วแบบ
คือการ์ดจะมีอีเวนต์หลัก หนึ่งครั้งต่อปีที่เป็นอีเวนต์ใหญ่สุด ก็จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าเป็น National Ice Cream Month ที่อเมริกา ก็รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เราอยากที่จะแบบชูความเป็นไอติมให้ลูกค้ามากที่สุด เอาตรงๆคือลินไปถูก inspire มาจากที่อังกฤษอะค่ะ เป็นแบรนด์กระเป๋าชื่อ Anya Hindmarch เขาก็แบบจะทำแบบโปรเจกต์ไอศครีมอย่างเงี้ย แต่เขาจะไป collab กับ global brand เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบการพูดถึงแบรนด์ไทยล่ะ พูดถึงการที่เราโตขึ้นมากับแบรนด์เหล่านี้ล่ะ ความผูกพันที่เรามีกับแบรนด์ไทยที่แบบเป็น top of mind ของพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นยังไง
ตอนแรกอ่ะค่อนข้างสเปะสปะนิดนึง แต่พอคิดไปคิดมาพอตกผลึกกันแล้วเนี่ยเราเน้นที่ไทยแบรนด์เลยดีกว่า แล้วก็พอมาคิดปุ๊บอ่ะเราอยากได้ไทยแบรนด์ที่คนไทยอ่ะมีประสบการณ์ กับแบรนด์นั้นๆ คือเราทำ collab มาเยอะ แล้วเรารู้ว่า collab 1แบรนด์ก็ยากมากแล้ว นี่เรากำลังจะทำ collab 9แบรนด์พร้อมกัน ความรู้สึกที่กระอักกระอ่วน หรือแบบรู้สึกจะอ้วกตอนที่ประชุมออกมาอันนั้นผมจะบอกกับลินเสมอว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีและเราต้องทำมัน
ก็ตอนได้โจทย์มาก็แค่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะทำไอติมแปลกๆนะ ตอนแรกก็แบงค์เลยแต่ละรสชาติไม่มีไอเดียเลย
Category บะหมี่อะถ้าต้องทำแค่รสเดียวอะรสที่เราโตมาคือต้องมาม่าต้มยำกุ้งซองเงินเงินเนี่ยเท่านั้น แล้วก็คิดในหัวเลยว่าต้องเป็น base ซอเบต์และต้องเป็นมะนาวแป้นเท่านั้นไม่มี option อื่น แต่ว่าไอตัว crumble ตอนนั้นยังคิดไม่ออกว่าทำยังไง แค่คิดว่าข้างในอะต้องมีเส้นมาม่า
ปกติแล้วเวลาคนกินมาม่าก็แบบจะขยำใส่ผงแล้วก็เขย่าเขย่ากินแล้วก็แบบอยากให้เขาแบบได้ประสบการณ์ตรงนั้นเนาะอะไรเงี้ยก็ลองหลายรอบมากค่ะลองแบบ มาม่าเฉยๆอบแบบหลายรอบมากเพื่อเหมือนพยายามไล่น้ำออกให้มากที่สุดเงี้ยพอไปใส่ไอติมก็ไม่รอดยังแบบยังนิ่มอยู่อย่างเงี้ยลองไปลองมาโอเคงั้นเราก็เลยลองแบบเรามีสูตร crumble ที่เราแบบทำอยู่แล้วเราก็เลยลองมา mix กันเราอบ โอเคมันได้เพราะเหมือนแบบ crumble เรามันช่วย cover ให้มาม่ามันยังกรอบอยู่ก็เลยได้แบบเป็นมาม่าค่ะใช่
ถ้าบอกตามตรงเลยผมอะยังไม่ได้มั่นใจกับโปรเจกต์นี้จนกระทั่งผมได้กินรสตะขาบ
คือโจทย์ของตะขาบครั้งนี้ค่ะแล้วลิงคือแบบทำไงให้ตะขาบหวานพอทุกคนน่ะจะรู้สึกว่าตะขาบขมเราอะเป็นลองดูส่วนผสมว่าในเม็ดนั้นอะมันมีส่วนผสมอะไรบ้างในนั้นมันมีน้ำรากบัวก็เลยลองเอาตะขาบไปทำเป็นไซรัปในแบบของกัสแล้วก็เอามาผสมกับในเบสรากบัว แล้วพอปั่นใกล้เสร็จอะค่ะก็เอาตะขาบตำสดตำครกหั่นอะไรไม่ได้ปั่นไม่ได้ด้วยนะคะต้องตำเท่านั้นแล้วก็ต้องตำเดี๋ยวนั้นตำค้างไว้เหมือนพริกไทยไม่ได้มันไม่เย็นแล้วมันไม่หอม
ตะขาบนี้มารู้ว่ายากตอนที่ทำเสร็จแล้วถึงรู้ว่าแบบมันต้องทำสดกรรมวิธีที่เราเทสอะทำเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกมาชิมเลยเหมือนเราก็แบบไม่ได้มีการพักไว้ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้ำรากบัวเองมันก็มีสูตรการต้มค่ะแบบที่จะต้องได้ texture ความเข้มข้นเหมือนเดิมก็คือแบบต้องชั่งตวงวัด ก็แบบตอนแรกคือทำหม้อเล็กก็มันเวลาทดลองอะเราจะต้องทำเล็กๆก่อน แล้วเราก็จะชินกับสูตรเล็กพอเวลาอิมใช้จริงอิมแบบ20 โลนะ50 โลนะแบบ20 โลแล้วอาจจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ต้องหาวิธีแบบ adapt ใช้วิธีการวัด เอาไม้บรรทัดอะค่ะมาวัดเลยแบบเหมือนสัดส่วนนะว่าลดเหลือเท่าไหร่มันจะได้ปริมาณเท่านี้นะพอถึงเท่านี้โอเคได้อะไรเงี้ยสมมติสูตรเล็กเท่านี้ ได้พอสูตรใหญ่ปุ๊บเวลาเท่ากันจับเวลาเท่ากันอะไรเท่ากันปุ๊บไม่ได้สรุปอ๋อน้ำที่มันระเหยออกไปอ่ะมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ใช้การจับเวลาไม่ได้ต้องชั่งน้ำหนักอย่างเดียวแล้วพอเราทำหม้อใหญ่ตาชั่งเรามันก็มีแม็กแค่6 โลอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะชั่งทั้งหม้อใหญ่ไม่ได้เราก็ต้องมาหาวิธีว่าทำยังไงให้เรารู้ว่าระดับน้ำถึงเท่านี้แล้วมันได้ตามสูตรที่เราต้องการแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากที่แบบเป็น planning มาตัวโปรเจกต์เนี้ยเรายอมรับว่าหินมากๆเลยค่ะในส่วนของ planning เพราะว่าหนึ่งอะผลตอบรับดีมากค่ะจากที่ตอนแรกอะเรา plan ไว้แล้วว่า มันน่าจะเพียงพอสำหรับการขายในช่วงแรกๆนะกลายเป็นว่า ลูกค้ามาแบบมากระหน่ำมากแล้วทาง planning อะค่ะก็เลยต้องแบบมีการปรับแผนตลอดอย่างตัวอื่นนะคะยังค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าตัว Mix In มันยังสามารถที่จะแบบทำล่วงหน้าเก็บไว้ได้แต่ใช่มีตัวตะขาบค่ะตัวตะขาบค่ะเป็นตัวเดียวเลยที่จะต้องติดตามถ้ารสเนี้ยมัน หมดหรือว่ามันใกล้จะหมดจะต้องแบบรีบประสานงานกับทางอ่ะ
ข้างล่างก็จะแบบ วันนี้จะเอาซอสตะขาบนะอะไรเงี้ยข้างบนก็โอเคตำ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 เสร็จปุ๊บก็วิ่งลงไปให้ข้างล่างเลย ประมาณใช้เวลาแบบประมาณ 2-3 ชั่วโมงต้องเสร็จนะรสนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆ อย่างแบบจอลลี่แบร์ไอเดียคือแบบคิดอะไรไม่ออกอ่ะก็เลยลองเอาหมี่ทุกตัวลงไปต้มเลยค่ะ <laughs> ต้องให้น้องๆเนี่ยแหละต้มแล้วเราเลยบอกว่าลองต้มดูนะพี่ต้องการไอ้น้ำไซรัปที่ต้มออกมานั่นแหละเดี๋ยวพี่ลินจะมาปรุงต่อน้องคนนี้จะชอบทำอะไรที่ประหลาดอยู่แล้วการที่เอาหมี่ทุกตัวโยนลงไปต้มเนี่ยปกติ
จอลลี่แบร์เนี่ยคือเข้าทางและ แบบทำเจลลี่แบบให้กัดเยอะมากค่ะรสเจลลี่เป็นรสแรกที่ทำได้ค่ะเหมือนให้โจทย์มาปุ๊บทำวันเดียวเราได้เลยแบบเสร็จเลยเอ้ยอร่อยเลยอะไรเงี้ย
แต่ความยากของการทำ first batch ก็คือเราได้ตัวอย่างมาเป็นจอลลี่แบร์รวมสี ไอตอนต้มเนี่ยไม่เป็นไรฉีกซองลงได้แต่ไอตอนที่ทำเครื่องเนี่ยเรามาแยกสีเพราะว่าเราจะทำเครื่องที่ตักลงไปแล้วเจอค่ะถ้าเราเด็ดหัวเด็ดหางแล้วโยนลงไปอะค่ะมันจะแข็งมันจะกินไม่ได้ เราต้องเอาเจลลี่แต่ละสีไปเข้าสูตรการทำเจลลี่ของกัส เพื่อให้เวลาตักกินแล้วยังหนึบหนับอยู่ในช่องแช่แข็ง ค่ะก็จะเป็นรสชาติที่แบบเจ้าของชิมแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มันลายผลิตจอลลี่แบร์เลยนี่มันคือกลิ่นลายผลิตจอลลี่แบร์เลย
ถ้าตอนเด็กๆใครไม่เคยกินจอลลี่แบร์ทุกสีพร้อมกันแล้วรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้
ก็ base เนี่ยแหละครับคือการกินจอลลี่แบร์ทุกสีพร้อมกัน
จริงๆอิมอะแอบอยากพูดถึงสอขอนแก่นเหมือนกัน <laughs> เพราะสอขอนแก่นนะคะมันเราเรียกว่าเราปรับกันจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันค่ะ
ใช่
ด้วยความว่า
จริงๆ
เหมือนพอปรับไปแล้วรู้สึกแบบมันอาจจะหวานไปก็ต้องแบบมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะอันเนี้ย
แก้ยังไง
แก้ยังไงดี
ด้วยความที่ ทำยากด้วยค่ะ ตัวซอขอนแก่นยากถึงขนาดแบบ กว่าจะได้โลนึงใช้เวลาประมาณ 2-3 วันสำหรับตัวไส้หมูหยองเพราะเราต้องแบบปาดมือปาดทีละถาดทีละถาดเข้าอบกว่าจะได้ออกมาอบรอบนึงก็ได้ประมาณ 400-500 กรัมเองอะไรเงี้ยแล้วเวลาอิมจะใช้ทีก็20โลอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เยอะมาก
ก็ต้องทำไว้พออิมบอกว่าหวานอ้าวตายแล้วทำไงวะ ที่เราทำไว้แล้ว10 กว่าโลจะทำยังไงต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยงั้นหาอะไรไปตัดความหวานก็เลยต้องเอาเกลือมาตัดเกลือที่ตัดก็จะเป็นตัวดอกเกลือค่ะแล้วดอกเกลือคือเขาก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆก็ต้องมานั่งตำ <laughs> นั่งบดกันอีกเพราะแบบมันลงเครื่องมันก็จะละเอียดไปพอละเอียดไปมันจะมีผลต่อความเค็มด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแก้หลายรอบมากแบบสำหรับหมูหยองพอลูกค้าเขาชิมแล้วเขาบอกหวานยังหวานอยู่หวานแสบคอเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบพอออกไปร้อนแล้วแบบลูกค้าหลายคนชอบหมูหยองแล้วก็ดีใจแล้วก็โล่งมากที่แบบมีหลายคนที่ชอบอะไรเงี้ย
ตอนแรกอ่ะค่อนข้างสเปะสปะนิดนึงในเชิงไอเดียและลินเขาอยากปริ้นถ้วยแต่ละแบรนด์ออกมาหมดเลยด้วยซึ่งมันก็เป็นผลในเชิงผมอีกว่าแล้วเราจะปริ้นถ้วยเท่าไหร่ ถ้วย
ถ้ามันเหลือถ้ามันขาด
แล้วละลินไม่ยอมใช้เป็น sleeve ด้วยครับคืองานมันต้อง perfect คือมันต้องออกมาเป็นถ้วยซึ่งถ้วยเนี่ยก็ต้องมี plate ของแต่ละอันแล้วแต่ละ plate ก็ต้องมี minimum ในการสั่งของมัน
ก็ต้อง proof สี
แล้วเราจะทำภายใน2เดือนแล้วเราไม่เคยขายไอติมรสนี้มา เลย
เนี่ยตอนที่เราไป propose แบรนด์เนี่ยคือแบบเราได้ propose ว่าเราอยากจะทำถ้วยไอศครีมที่เป็นไอติมของเขาอะแล้วปริ้นในแบบที่เป็นคุณภาพเดียวกับ Guss Damn Good ใช้มา 9 ปี แล้วคือพอเอาเรื่องนี้ไปถกกันในทีม Creative แบบเพื่อนที่เป็น Head Creative ก็เห็นด้วยกับลินแหละว่าเฮ้ยมันต้องสกูปลงถ้วยแบรนด์นะ เพราะเวลาคนเขาถ่ายรูปอะมันก็จะลิงก์กลับไปที่แบรนด์ <laughs> ก็เลยยอม
ซึ่งละลินก็คิดถูกครับซึ่งละลินก็คิดถูกเพราะว่าทุกคนที่ไปซื้อมาเขาจะถ่าย แบรนด์มา แนบกับ Guss Damn Good ตลอดคือผมนึกภาพถ้ามันเป็น
ถ้วย Guss Damn Good
ถ้วย Guss Damn Good มันจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอน
จริงๆแล้วโจทย์ grocery อันเนี้ยมาแบบค่อนข้างที่จะชัดเลยก็คือด้วยความที่พอเรานึกถึงว่าโอเคเนี่ยคือจะเป็นแบรนด์ 9 แบรนด์ที่ อยู่แบบคนไทยทุกคนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยตัว Art Direction นะคะขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าแบบมันก็คือภาพสไตล์แบบซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ grocery อะไรอย่างเงี้ยแหละที่เขาทำกันเราออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายพูดชื่อวัตถุดิบออกไปเลยขายอะไรพูดออกไปเลยราคาเท่าไหร่พูดออกไปเลยตรงๆเขียนตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นจริงๆเป็นความ challenge ของทีมเราเพราะว่าที่ผ่านมาแอนก็จะทำงานในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขายนะเราเน้นแบบดูสวยดูน่ากินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้พูดออกไปตรงๆขนาดนั้นแต่อันนี้คือแบบ ออกไปเลยออกไปเลยล่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เราทุบสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุบใหม่แล้วก็ renovate ใหม่เพื่อทำโปรเจกต์นี้ทุกอย่างมันดู financially แบบ impossible <laughs> มากๆและ operation ก็จะยากมากแต่ว่าละลินเขาบอกว่า ถ้าจะทำต้องทำให้สุด คำนี้เสร็จปุ๊บก็คือ กูรู้ละ ว่าตัวเลขกูไม่สามารถ
จริงๆ คือจะมีน้องที่สนิทกันนะคะชื่อแก้ม จะเป็นคนที่แบบเหมือนเขาออกแบบร้านให้เราอยู่แล้วเราก็เลยดึงเขามาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้ตรงนี้เป็นจุดที่แบบคือ flagship ของ Guss Grocery มีแค่ที่เดียวทำยังไงที่บอกว่าให้คนเขามาแล้วรู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นมันมีความป๊อปอะอยู่ในนี้ แต่ว่าละลินกับนาทีอะก็งบประมาณอะจำกัด ก็คือมีการตัดออกไปบางส่วน แต่อะไรที่ตัดไม่ได้อย่างตัวแบบกลมๆด้านบนที่แบบมันมีความแบบมีความป๊อปมีความไม่เหมือนของจริงเนี่ยค่ะที่เราตั้งใจอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ ความน่ารักก็คือด้วยร้านที่สีสันเป็นอย่างเงี้ยแล้ววันแรกๆคือมาสคอตมา จะมีทั้งมาสคอตมีทั้งก้อน แล้วก็มาสคอตมาก็ชื่อมา มาสคอตจอลลี่แบร์แล้วล่าสุดตะขาบก็มีมาสคอตตะขาบ เขาก็จะมาแบบอยู่ที่ร้านกันนะคะแล้วก็คนที่เป็นทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเด็กทั้งอะไรอ่ะก็คือมาถ่ายรูปกับ background ที่เป็น grocery เรียกว่ามันก็แบบ ตามภาพที่คิดไว้นะ คือครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบ มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน เพราะว่า plan ว่าต้องเชิญ press มา ต้องเชิญคนมาก่อน เพราะว่า เขาอาจจะตื่นเต้นได้เจอเราได้ทำคอนเทนต์ แต่วัน press ก็เป็นอะไรที่แบบ ลูกค้าก็ตื่นเต้นกันเนาะ ลูกค้าคืออยากเข้ากันมาก ถ้าวันขายจริงก็คือวันเสาร์ ก็คือคนมารอตั้งแต่เปิด และยอดวันนั้นก็คือน่าจะเป็น new high ที่สุดตั้งแต่ขายเซ็นทรัลเวิลด์มา 5 ปีอะค่ะ
ทุกสาขารวมกันด้วย
ทุกสาขารวมกันใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเรียกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ Guss host ตอนแรกก็กังวลว่าเฮ้ยบางรสมันแบบมันกินยากมันกินง่าย แต่เราก็ไม่ยอม compromise ในรสชาติเหมือนกันว่าเฮ้ยมันต้องอันนี้อ่ะคือแบบแล้วนี่เขาบอกทันทีว่าอันนี้ปรับไม่ได้ อย่างยกตัวอย่างอย่างมาม่าอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่เคย collab กับใครเลย คือเขา collab ครั้งแรกคือ Guss Damn Good เพราะเขาชอบกินแล้วเขาคิดว่า เขาก็ยังเสียวเขาบอกว่าวันที่มาชิมอ่ะเขาเตรียมใจไว้แล้วว่ามันไม่รอด
เขาเคยทำโปรเจกต์ไอศครีมมา3 โปรเจกต์แล้วครับที่ไม่รอด
ใช่ หรืออย่างบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างเงี้ยก็คือเคยทำอาจจะไม่เป็นไอติมเคยทำเป็นขนมอย่างอื่น ก็คือไม่รอด คือเหมือนทุกคนแบบ say yes เพราะคิดว่ากัสน่าจะทำได้ แต่ทุกคนเตรียมใจไว้แล้วว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่รู้เลยว่าวันที่ถือไอติมมาให้ชิมอะทุกคนคือ แล้วลินว่ามัน no expectation อะเขาเองเขาก็ไม่ได้มี expectation ว่าไอติมเขาจะเป็นแบบไหน ต่อให้เราจะอธิบายเขาว่า โอเค วันนี้ที่จะชิมอะมันคือยาอมตะขาบกับน้ำรากบัวและน้ำตาลกรวดเขาก็คิดไม่ออกจนเขาได้ชิม พี่กิฟลูกสาวเนี่ยก็แบบเฮ้ยน้องอลินแบบ ขอบคุณนะ คือพี่ไม่คิดเลยว่าแบบตะขาบมันคือรสชาตินี้ได้ยังไง แล้วแต่มาเป็นตะขาบจริงๆ มันคือตะขาบของพี่มันแบบมันเย็นมันมีความขมมันยังเป็นตะขาบอยู่มากๆ อย่างที่บอกเขาเรียกว่าไอติมกัสมันอาจจะมี emotional attach บางอย่างที่เขากินแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็คือ ingredient เขาเฮ้ยแล้วมันอร่อยด้วย แล้วมันเป็นอาการอร่อยในแบบของกัสด้วยอย่างเงี้ย
แล้วโปรเจกต์เนี่ยเราตั้งใจที่จะไม่เขียนเป็น story to flavor ด้วยเราทำให้มันเป็นรสชาติของแต่ละ ingredient เพราะเราเชื่อว่า มันมี story ของคนผู้คนอยู่ในนั้นอยู่แล้วเราเลยไม่ต้องไปทำ story อะไรเพิ่มเติมขึ้นไปอีก โปรเจกต์เนี้ยผมชอบมาก อย่างข้อแรกอะครับผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ push boundary ของการทำงานมันมีเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปได้เช่นแบบการติดต่อ9แบรนด์พร้อมกันเอามาอยู่ในที่เดียวกันได้และเป็น9แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเรื่อง2เหมือนลลินจะพูดไปแล้วคือเรื่องลูกค้าที่ผมเห็นตามออนไลน์หรือตามที่เจอกันน่ะมันจะเกิดเสียงหัวเราะตลอดมัน activate good feeling ได้จริงๆถึงแม้รสชาติบางรสชาติเขาจะไม่ปลื้ม แต่สิ่งที่ไม่ปลื้มก็คือเขาก็หัวเราะออกมา เรื่องที่ 3 คือเรื่อง partner ครับที่ทำให้ผมแบบปลื้มใจมากๆ คือ partner ทั้ง 9 อ่ะเต็มที่กับโปรเจกต์นี้แบบ
อืม
สุดๆไปเลย คือเรารู้อ่ะเวลาเราทำงานกับเขาเรารู้ว่าเขาตั้งใจอ่ะ ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้แล้วพอเราตั้งใจด้วยกัน มันทำให้งาน มันราบรื่น
ช่วงแบบแรกๆค่ะความสุขของเรามากๆเลยคือการที่เราเห็นคนกินไอติมกัสแล้วแบบเหมือน activate เขายิ้มมุมปากขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอันนี้ก็ยังเป็นความสุขของเราอยู่
เราเพิ่งครับ mission กับ vision เราด้วยครับว่าเราอาจจะอยู่เพื่อ activate damn good feeling เราอยากเป็นคนเปิดสวิตช์ความรู้สึกแบบดีๆ ให้กับผู้คน พอเรามี mission ว่า activate damn good feeling อ่ะผมมองกัสใหญ่กว่าเป็นแบบ ร้านไอศครีมไปแล้ว